เก็บค่าเบี้ยใบรายทางเก็บค่าตรงเก็บค่า
ค่ะ
ส่วยมืดส่วยสาอากรแบบมืด
ค่ะ
มาบ้างเป็นค่าคุ้มครองบ้าง
คุณการุณพูดแบบนี้นี่เขาเสียหายกันนะคะ
เอาละ ค่าคุ้มครองมาบ้างค่าคุ้มครองมาบ้างค่าดูแลมาบ้างแต่มันก็เป็นส่วนน้อยใช่ไหม
ค่ะ อืมเป็นส่วนน้อยค่ะ
เป็นส่วนน้อยใช่ไหมแต่ผลประโยชน์นั้นมันก็เป็นของส่วนรวมของประชาชนของการค้าขายของภาคธุรกิจของภาษีอากรเป็นของส่วนรวมใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ค่ะ เป็นส่วนใหญ่อืม
มันไม่ได้เข้าพกเข้าห่อมากใช่ไหม
ค่ะ
ด่านตรงนั้น ผลประโยชน์ที่มากที่สุดคืออะไร
คืออะไรคะ
ท่านผู้ชม
คืออะไร
บ่อน
อ๋อที่เขามีการเดินทางจัดทัวร์จัดอะไรข้ามฝั่งไป
คุณพัชชา ตรงนี้บ่อนทั้งหมด8เจ้าใหญ่ๆแต่ละ
ค่ะแต่อยู่ในฝั่งกัมพูชา
ใช่อยู่ฝั่งกัมพูชา บ่อนคาสิโน
ค่ะ
8เจ้าใหญ่ๆแต่ละเจ้านี้มี 4-5 โรงแรม 2-3 อาคาร 4-5 อาคาร
ค่ะ
ผู้คนทะลักเข้าไปเล่น โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์วันหยุดราชการมีแต่พวกข้าราชการ ทุกกระทรวงทบวงกรม ตั้งแต่ C3 C4 C5 C9 C10 C11 นี่แหละเจ้านายทั้งหลายตะลุมบอลถล่มไปเล่นบ่อนเงินโกงได้เงินเดือนเงินขายทรัพย์สินก็ตาม
เริ่ม
เงินแอบขโมยลูกขโมยเมียก็ตาม
เรื่องใหญ่แล้ว
ลูกขโมยลูกผัวไว้ก็ตามซ่อนเอาไว้ก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
ตะลุมบอลไปถล่มเล่นกันบรรลัยกันอยู่ที่นั่นเลยคุณ
ค่ะ เริ่มจะเรื่องใหญ่ค่ะคุณการุณคะเดี๋ยวขอพักชมสิ่งน่าสนใจกันสักครู่ค่ะ
โอ้ยกำลังจะ
แล้วกลับมาติดตามในช่วงสุดท้ายของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองนะคะในวันนี้ต้องขอประทานโทษท่านผู้ชมนะคะที่จะงดรับสายแสดงความคิดเห็นค่ะแต่ว่าท่านผู้ชมยังร่วมแสดงความคิดเห็นกับคุณการุณได้ทาง SMS ที่หมายเลข 4890011 พิมพ์ 13 เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4890011 ค่ะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามประเด็นใหญ่กันต่อค่ะ กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะท่านผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นได้ทาง SMS เท่านั้นนะคะในช่วงนี้ค่ะที่หมายเลข 4890011 ค่ะพิมพ์ 13 เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4890011 ค่ะกลับมาพูดคุยกับคุณการุณกันต่อนะคะในประเด็นเมื่อสักครู่ค่ะที่ค้างเอาไว้คือเรื่องของบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา
ครับ
มีบ่อนการพนันที่อยู่ฝั่งกัมพูชานะคะถึงจำนวน8บ่อนยังไงต่อคะ
ครับ 8เจ้าใหญ่ๆแต่ละเจ้ามี
ค่ะ
2-3 อาคารโรงแรม
ค่ะ
ผู้คนเล่นกันขวักไขว่หน้ามืดตามัวเลยแหละ เจ้านายทั้งหลายทั้งเงินเดือนและเงินโกง
ค่ะ
ที่แอบซ่อนเมียและเมียแอบซ่อนผัวก็ต่าง มุ่งหน้าเข้าไปสู่การเล่น
ค่ะ
พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งนั้น
ระดมข้ามฝั่งกันไปเล่น
ไปเล่นระดมกันเล่น นี่คือผลประโยชน์มหาศาล
ค่ะ ไม่ใช่เรื่องของการทำมาค้าขาย ไม่ใช่
อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น
ค่ะ
บังหน้า
อื
ผลประโยชน์เหล่านั้นเป็นของชาติของประชาชนของส่วนรวมประชาชนชาวบ้านได้บ้าง
ม ค่ะ
พอเหมาะพอควรและก็มีภาษีอากรข้ามไปข้ามมาได้บ้างพอเหมาะพอควร
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่ ตังหนับ ตึบตึบปึกปึกบึ้มบึ้มนี่นะ
ค่ะ
คือบ่อนคาสิโน เจ้านายของประเทศไทย เจ้านายที่มีปืน
ค่ะ
เจ้านายที่มีปืนตรงนั้น
ใครนะ
คือทหารบก
ค่ะ
เจ้านายที่มีปืนตรงนั้น คือตำรวจ
ค่ะ
ฝ่ายปกครองฝ่ายความมั่นคง คุณพัชชา มีผลประโยชน์ในนั้นด้วยทั้งหมด
อืม ค่ะ
เราไปที่นั่น เราอ่านขาด
ยังไงคะอ่านขาดว่า
ว่าเจ้านายทั้งหลายต้องปกป้องผลประโยชน์ส่วนตัวเกรงจะกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง เพราะ คุณพัชชาเป็นคนตอบแทนพี่น้องประชาชนเองใช่ไหมบอกว่า
ค่ะ
ระหว่างผลประโยชน์ส่วนรวม
กับผลประโยชน์ส่วนตน
กับผลประโยชน์ส่วนตน เจ้านายทั้งหลายเหล่านั้น
เลือกผลประโยชน์ส่วนตน
เลือกผลประโยชน์ส่วนตนใช่ไหม
ค่ะ
กลัวผลประโยชน์ส่วนตนจะกระทบกระเทือนมากที่สุดใช่ไหม
ค่ะ
กลัวหม้อข้าวของตัวเอง
แตก
จะแตกหรือจะ
บุบสลายร้าวไป
บุบสลาย คุณพัชชา แค่บ่อนคาสิโนเถื่อนในกรุงเทพบ่อนกระจอกก๊อกแก๊กบ่อนเล็กบ่อนน้อยยังเก็บค่าตงส่งสวยเดือนละ 20-30 ล้านบาท
อือหือนี่บ่อนเล็ก
แล้วคาสิโนขนาดข้ามประเทศอยู่ที่กัมพูชาก็อย่างนั้นก็ตาม
ๆค่ะ
ไม่ใช่คาสิโนนั้นตั้งที่กัมพูชาแล้วจะ เอาเงินให้กับฝ่ายกัมพูชาเท่านั้นไม่ใช่
เอาเหรอคะ
ก็มันฝั่งไทยต้องข้ามไปเล่น
อื
มันต้องผ่านจากแดนไทย
ม คนไทยนี่แหละต้องข้ามฝั่งเข้าไปเล่น
พูดง่ายๆถ้าปิดประตูบ่ทางเข้าออกตรงนั้นเนี่ยนะ
เข้าออก
บ่อนทั้ง8แห่งร้าง
ค่ะใครจะเข้าไปเล่น
ใคร คุณพัชชา ผู้ที่มีอำนาจเหล่านี้ได้อย่างไร
ค่ะ
ง่ายนิดเดียว ง่ายนิดเดียว
ยังไงอะคะ
เขาต้องการสัก100 ล้านสมมตินะ
ค่ะ
เขาจะหาเงินสัก100
ต่ำไหมปะคะ
ล้านวันนี้
อืมค่ะวันนี้
เนี่ย เขาต้องการหาเงินสัก100 ล้าน
ค่ะ หนึ่งวันต้องการ100 ล้าน
ว่าสมมติวันนี้ต้องการ100 ล้าน เขาเพียงแต่บอกไปว่า ความมั่นคงและความปลอดภัยเขตแดนโดยเฉพาะช่องเข้าออกตรงที่โรงเกลือตรงนี้
ค่ะ บริเวณด่าน
ค่อนข้างจะมีปัญหาแล้วนะ
อาจจะต้องมีการปิดด่านแล้วนะ
ไม่ต้องพูดขนาดนั้น <laughs> คุณปัญจาเอาแค่
เป็นการตีความแบบนั้นแหละ
กำลังค่อนข้างจะมีปัญหาแล้วนะ
ค่ะ
เจ้าของบ่อนทั้ง8รายพรวดเข้ามาเจรจาเลย
ค่ะ
และจะต้องรีบมารายงานทันทีเลยว่าเรียบร้อยนะท่าน ทุกอย่างที่นั่นเรียบร้อยดีครับท่าน
ไม่มีอะไรไม่มีปัญหา
ไม่มีอะไร บัดนี้แต่ละบ่อน8บ่อนได้รวมกันมาแล้วคนละ20ล้าน
อืม
บ่อนละ20ล้าน8บ่อน160ล้านมันมากกว่าที่ตั้งใจไว้ว่าจะต้องการวันนี้100ล้านด้วยซ้ำไป
100 ล้านค่ะ
แล้วบ่อนขนาดนั้น20ล้านบาทเป็นเศษเงินติ๊ดเดียวของเขา
ฟังดูน้อยมากเลยนะคะ
น้อยมากก็จะว่าบ่อนในกรุงเทพกระเจาะเกาะแกะเดือนหนึ่งต้องเตยกันบ่อนละ30ล้าน20ล้าน50ล้าน
ค่ะ บ่อนทั้ง8นี่คือเป็นของคนไทยหรือว่าเป็นของคนกัมพูชาคะคุณการุณ
ทั้งคนไทย และคน
กัมพูชา
สิงคโปร์
อ๋อสิงคโปร์
และคน หลายแห่ง
ค่ะร่วมหุ้นกัน
ร่วมหุ้นกันบางส่วนเป็นของคนไทยกลุ่มไทย เพียงแค่บอกว่าช่องแดนตรงนี้มีความ ไม่มั่นคงแล้วนะเท่านี้แหละ
ค่ะ
ก็จะได้รับการเตยเงินเข้ามาอย่างง่ายๆ
160 ล้าน
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกระทบกระเทือนว่า ไปเกิดการชุมนุมในบริเวณทางที่จะออกไป
ค่ะ
บ่อน เกิดมีการโค่นต้นไม้ข้างทางคว่ำมากลางถนน
จะยังไงล่ะ
เรียงระดับระดับระดับไปสัก
ขวาง
4 5 60 ต้นตลอดเส้นทางจากสระแก้วเข้าไปในพื้นที่
ค่ะ ค่ะจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็เกิดการชุมนุมอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างนี้เป็นต้น มันกระทบกระเทือน
รายได้
รายได้ส่วนตัวของเจ้านายทั้งหลายอีกมหาศาล
ค่ะ
เห็นไหม เราจึงใช้วิธีการปล่อยข่าวว่า เราจะไปโรงเกลือ
อันนี้เป็นเหตุผลของการปล่อยข่าว
ปิดโรงเกลือ ท่านผู้ชมครับพูดมาถึงตรงนี้ท่านได้บทเรียนอะไรบ้าง
ค่ะ
คุณพระชาได้บทเรียนอะไรบ้างจากแค่มาหยุดมาตรงนี้เนี่ย
ค่ะ ต้องให้ท่านผู้ชมเป็นคนตอบค่ะคุณการุณ แต่ว่าประเด็นตรงนี้ยังไม่จบนะคะคุณการุณ
เอาละ
จะโยงต่อ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งโยง
ค่ะ
ท่านผู้ชมอาจจะตามไม่ได้อาจไม่ทัน
ค่ะ
สิ่งที่ได้ บทเรียนตรงนี้คืออย่างน้อย2ประการ
คือ
1 เราจะไปเคลื่อนไหวศึกตรงนั้น พี่น้องประชาชนเรานะจะไปเคลื่อนไหวตรงยุทธภูมิตรงนั้นศึกตรงนั้น ก่อนอื่น เราต้องอ่าน
ความคิด
ความคิด ของ
ของคู่ที่จะรบ
คู่แม่ทัพนายกองของฝั่งพี่น้อง
ค่ะ
ทหารตำรวจฝ่ายปกครองฝ่ายความมั่นคงว่าคนเหล่านี้มีระบบความคิด มีแนวนึกคิดอย่างไร
อย่างไร ในการที่จะสกัดกั้นเรา
และเขาเป็นห่วงเราอะไรบ้าง
เป็นห่วงนะคะ
เป็นห่วงและหวงไข่ จงอางเหล่านั้นหวงไข่อะไรบ้างเราต้องอ่านเขาให้ได้
ค่ะ
การทำการยุทธทุกพื้นที่ ต้องอ่านฝั่งตรงกันข้าม ที่เราจะไปต่อสู้ต่อกรด้วย โดยอ่านที่ฝ่ายเสนาธิการของเขาฝ่ายมันสมองของเขาฝ่ายบังคับบัญชาของเขาฝ่ายผู้มีอำนาจของเขาว่า แม่ทัพในกองเขาเหล่านั้นของฝ่ายนั้นมีระบบความคิดความอ่านอย่างไร
จะวางแผนอย่างไร
เป็นคนตะกละไหม เป็นคนเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวไหม
ตะกละไหม ค่ะ
เป็นคนอารมณ์หงุดหงิดไหม
ค่ะ
เป็นคนอารมณ์ร้ายไหมเป็นคน อารมณ์ร้อนไหมถูกยั่วยุแล้วอารมณ์ร้อนไหม มีความนิ่งแค่ไหน
เชื่อข่าวลือหรือเปล่า
มีความใจเย็นไหมมีความเชื่อข่าวลือไหมและจุดอ่อนของเขาอยู่ตรงไหน
ค่ะ
นี่คือข้อที่หนึ่ง ที่เราทำ
ต้องอ่านฝ่ายตรงข้าม
เราอ่านได้ว่าเขาเป็นอย่างนี้
ค่ะ
เราจึงปล่อยข่าวตอนเช้า เรื่องนี้
ข้อที่ 2นะคะ
ได้พูดคุยวางงานเขาพี่ในหมู่พี่น้องเราอาจจะไม่ทราบที่ไปร่วม
ค่ะ
การปล่อยข่าวทั้งหลายนี้พี่น้องเราส่วนหนึ่งอาจจะไม่ทราบแต่ช่วงเช้าได้ทราบ
ค่ะ
ช่วงเช้า แต่ทราบโดยไม่รู้ว่าเป็นการปล่อยข่าว ผู้ที่รู้รับรู้ร่วมกันอยู่มีอยู่ไม่เกิน2 หรือ 3 คน
ว่าปล่อยตั้งใจปล่อยข่าว
ปล่อยข่าว ไปโรงเกลือ
ค่ะ
ไปดูบ่อน การชุมนุมครั้งนี้จะไปดูบ่อนด้วย
ค่ะ
คุณประชา
ตื่นตระหนกเลย
ไม่โอ้โหจงอางไข่มันอยู่ตรงนั้น
เป็นงูเห่าตะลานแทนแล้วค่ะ
โอ้ อีกจุดที่สอง
ค่ะ
เราบอกว่ายังไงก็ตามเราจะต้องบุกพิชิตพื้นที่เกิดเหตุที่พี่น้องเรา7 คนถูกจับให้ได้
ค่ะ
โอ้ยจะไปทางไหนทีนี้ คุณพัชชาต้องหันหน้าไปทางตะวันออกไปที่สระแก้ว
ค่ะ
หันหน้าไปทางตะวันออก
แล้ว
มุหันหน้าไปทางโรงเกลือแล้วหันหน้าไปทางช่อง ชายแดน
ค่ะ
พอหันหน้าไปทางด้านทิศช่องชายแดนพับเนี่ยนะ หันหน้าไปทางฝั่งกัมพูชาพับเนี่ยนะ
ค่ะ
ซ้ายมือ
อืมอืม
คือเส้นทางที่จะมุ่งหน้า ขึ้นไปดูพื้นที่บ้านหนองจาน
ค่ะ
เส้นทาง
ทางด้านซ้ายมือ
เลียบชายแดน
ค่ะ
เส้นทางเลียบชายแดน ฝั่งทางไปที่จะมุ่งหน้าไปดูพื้นที่เกิดเหตุบ้านหนองจานซ้ายมือ
ค่ะ
ขวามือ มันก็จะไปเลียบชายแดนอีกเหมือนกันจากหน้าสระแก้วจากหน้าช่องโรงเรือตรงนั้น
ไปไหนคะขวามือ
ไปฝั่งเขตชายแดนเหมือนกัน และไปในหลักเขตที่ประมาณหลักเขตที่ 49 50 51 52 ซึ่งเป็นหลักเขตที่อยู่ใน
ค่ะ
JBC ทั้ง 3 ฉบับ
ค่ะ
คือ JBC ฉบับเสียมราช
ค่ะ
เสียมเรียบ JBC ฉบับกรุงเทพและ JBC ฉบับพนมเปญ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราไปเนี่ยเราบอกว่า
คือจะซ้ายจะขวาเป็นประเด็นทั้งสองฝั่ง
ตรงหน้า ก็เป็นช่องทาง
ค่ะ
ข้ามเขตแดน
ด่านเป็น
เป็นด่านลงเกลือตรงนั้น
เขตด่านค่ะ
ซ้ายมือ คือที่เกิดเหตุ
ถูกจับ
ถูกจับเขาต้องการปกปิดเป็นความลับ
ค่ะ
เพราะรัฐบาลเสียท่าแล้วฝ่ายทหารก็เสียท่าแล้วเพราะไปบอกว่ามันเป็นพื้นที่ของกัมพูชา
ค่ะ อืม
เราจะบุกไปดู ถ้าไปทีนี้เราจะไปขวามือ
ค่ะ
มุ่งเข้าไปดูหลักเขตที่52 53 49 50 51 52 ตาม
อยู่ใน JBC ค่ะ
JBC ฉบับ3ฉบับนี้
ค่ะ
คุณพระจา ฝ่ายรับมืองงเป็นไก่ตาแตกว่าเราจะเอาไงกันแน่แต่แผนนี้รู้กันอยู่
ค่ะ
2-3 คนเบื้องต้น เป็นความลับ
ค่ะ
เราก็ทำข้อที่2ไง ข้อที่1ที่บอกคืออ่านแม่ทัพในกองของฝ่ายคู่ต่อสู้
ค่ะ
อ่านความคิดอ่านความอ่านอ่านเสนาธิการของฝ่ายฝั่งตรงโน้นและอ่านฝ่ายบัญชาการของฝั่งตรงโน้นว่าคุณจะมีปัญหาอะไรบ้างจุดอ่อนคุณอยู่ที่ไหนบ้าง
ข้อที่สอง
ข้อที่2 ประกาศตีเมืองเว่ย
ค่ะ
ที่เราเคยพูดใช่ไหม
ค่ะ
ประกาศตีเมืองเว่ย เจรจาเมืองอู
ค่ะ
สามัคคี เมืองเยี่ย
ค่ะ สามเมืองเลย
แท้สุดท้ายไปตีวอชิงตัน ความหมายเป็นนัยยะ
ค่ะ
คนละยุคคนละสมัยเลย
ค่ะ
เมืองเว่ยเมืองเยี่ยเมืองอูเมืองอะไรต่างๆนี้
วอชิงตัน
มันตั้ง 2,000 ปีมาแล้ว
ค่ะ
วอชิงตันมันเพิ่งเกิด200กว่าปีนี่เองเป็นนัยยะ
ค่ะคนละซี่อีกต่างหาก
เป็นนัยยะเฉยๆนั่นก็คือ
ค่ะ
จริง